สวัสดีค่ะ วันนี้เลิกงานแล้วนะคะ กินข้าวแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ นอนพักผ่อนก่อน อีกสักพักเดี๋ยวจะไปอาบค่ะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ ตัดผมใหม่ สั้นเลย อยู่ที่ภูเก็ตค่ะตอนนี้ สิ้นเดือนนี้ไม่แน่อาจจะได้ไปที่ ไปเก็บงานที่บ้านภูนะคะ ก็ดีเหมือนกันจะได้อยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ที่อุตรดิตถ์ท่าปลาค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าได้ไปได้งานที่ภูเก็ตเสร็จก็จะไปแถวกรุงเทพ แถวโคราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ ทำงานทั้งวันเลย ไม่มีคนดูสักคนเลย <laughs> โอ้ย บอกฝันดีค่ะ อุปกรณ์หมุน หมุนอุปกรณ์ไม่หมุนแล้ว ไม่มีคนดูสักคนเลย <laughs> วาสนาเกิดมา เมื่อคืนดูข่าวค่ะ ทั้งพรศักดิ์ส่องแสงทั้งออสคีรีบูนค่ะ ขอให้ไปสู่สุคติกันนะคะ ออสคีรีบูนก็ชอบเพลง พรศักดิ์ส่องแสงก็ชอบ รักทั้งสองคน วันนี้ไม่มีอะไรอะค่ะ ง่วงนอนจังเลย ขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณตามหลักเกณฑ์ของชุมชน โอเคค่ะตอนสาวของพี่ที่ทำความรักจึงล้น จะรอวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ เออร้องไม่ได้ วันนี้ บอกป่อบอกแม่ คิดถึงป่อคิดถึงแม่ คิดถึงปี คิดถึงน้อง คิดถึงลูก คิดถึงเต้า คิดถึง คิดถึงทุกคนทุกคน อยากกลับบ้านแล้ว โอ้ยบ่มีคนดูสักคนเลย เจ้าจะอู้หยัง อู้ไปจ้าง จะต้อง ทับแชท อ้าว ใจวันคืน กันและกัน บันทึกไฮไลท์ เปิดไมโครโฟน เป็นเอ โอเค ทุกวันนี้ก็ เข้าไปดูเขาไลฟ์เขาอะไรนะ ช่องช่องของ ช่องของอะไรนะ นัดเตี๋ยวเป็ดกับอะไรนะหนูนาอะไร เข้าไปดูอยู่ เข้าไปดู นัดเตี๋ยวเป็ด หนูนา อะไรอะ ลุงพลป้าแตน โอ้เยอะแยะเดี๋ยวนี้มีข่าวน้องบาสมือแทง หกลุมหนึ่ง <laughs> สังคมทุกวันนี้เนาะ นานาจิตตัง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นะคะ